ค่ะลำดับต่อไปก็จะเป็นการเข้ารับเกียรติบัตรนะคะจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ3ท่านนะคะที่ คุณวิภาวีดีเสมอยกมือขึ้นค่ะ สองคุณปวีนุช นุวงศรี สามคุณกฤชกรศรีสงฆ์ สามท่านนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอส่งเกียรติบัตร <laughs> ต้องรอส่งเกียรติบัตรนะคะ ค่ะ ได้เวลาอันสมควรนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้ นำเรียนรายชื่อนะคะได้เข้ารับเกียรติบัตรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะท่านแรกนะคะคุณ รัชดาพรดีเสมอค่ะ จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะคะทุกท่านสามารถเข้าชมที่เพจวัดป่าโยธาประสิทธิ์ได้นะคะท่านที่สองคุณพิภพดีเสมอ เชิญค่ะ ท่านที่สามคุณทองใสดีเสมอ ท่านต่อไปคุณอนงสมภาค ลำดับต่อไปคุณ สุนนท์ตองกระโทก สุนีใช่ไหมคะสุนีตองกระโทกนะคะ ลำดับต่อไป คุณกุสินาราชัยศรีดา ลำดับต่อไป คุณนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ ลำดับต่อไปคุณสมพิษทองนำ คุณกุศินาราเสร็จแล้วคุณปวีนุชนุวงศรี ท่านไหนคะ ค่ะ คุณนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ไหว้สวยนะคะ ลำดับต่อไปคุณสมพิษทองนำ ลำดับต่อไปคุณณัฐนิตาวรางกูล ณัฐนิตาวรางกูล ลำดับต่อไปคุณสมควรคำสุข ลำดับต่อไปคุณอุบลดีพร้อม คุณอุบลดีพร้อม ลำดับต่อไปคุณสุกัญญาประดับทอง ลำดับต่อไปคุณสุตาสุภสาสวัสดิ์ ไม่ทราบถูกหรือ ค่ะ อาม่านะคะ บอกว่าดีใจมากที่ได้มาวันนี้บอกว่าครั้งต่อไปจะมาอีกนะคะ ลำดับต่อไปคุณสายบัวสาแก้ว ลำดับต่อไปคุณทัศนีจารุเศรษฐิโน เชิญค่ะ ลำดับต่อไปคุณกฤชกรศรีสงฆ์ ลำดับต่อไปคุณนันทิกรชื่อดัง นันทิกรชื่อดังมาไหมคะ ลำดับต่อไป คุณ ณัฐ ประพัฒน์ฉลาดมาก ลำดับต่อไปคุณสงวนหมื่นศรี ลำดับต่อไป คุณแก้วตาจามิกร นี่คุณพี่แก้วตาบอกว่าได้เห็นเฟซแป๊บเดียวติดงานอยู่วิ่งมาเลยนะคะ วิ่งมาบวชเลยนะคะ ขาประจำนะคะ หลังจากนั้นลำดับสุดท้ายนางสาววิภาวี เป่งน้อย นะคะ วิภาวีเป่งหน่อยใช่ไหม เป่งน้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นท่านที่ไม่ปรากฏชื่อนั้นให้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะนำเรียนส่งไปทางเฟซนะคะ หรือทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ คุณพ่อคะ เป็นตัวแทนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการขอขมาพระรัตนตรัยนะคะ ขอทุกท่านกล่าวดังๆและตั้งใจตามข้าพเจ้าตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามข้าพเจ้า สัพพัง อปราทัง ขมัทธเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทธเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกาย วาจา และเจตนา หรือไม่เจตนา รู้เท่าถึงการ และรู้ไม่ถึงการ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ผู้มีพระคุณ ได้โปรดอดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่แดนแห่งพระนิพพานเทอญ ตัวแทนเข้ามอบดอกไม้ธูปเทียน ลำดับต่อไปจะเป็นการลาสิกขา ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ปันทรังคะ ปภชิตัสสะ อัฏฐสิกขา ปทานิ ปัญจขามิ อัจฉตะเค ทานิ คีหิติ มังทาเรทะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอลาสิกขาบททั้ง8ของนักผู้นุ่งขาวห่มขาว ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เอสาหังพันตี สุจิระ ปารินิพุตตัม ปิตัง ภควันตัง สรณัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังคัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้นเสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตนมีศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลและนานเทอญ ขอเราทั้งหลายได้อาราธนาศีลห้าพร้อมกันดังๆมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฟังดังๆนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคัมมนังนิธิตังปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ก่อนอื่นที่จะได้แยกย้ายกันกลับบ้านในนามอาตมาภาพ ประธานสงฆ์ณสถานที่ตรงนี้ก็อำนวยอวยพรคุณโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมาเข้าปฏิบัติมาอบรมพัฒนาจิตใจของเราให้มีความมั่นคง ในคุณงามความดี เพราะคุณงามความดีนั้นต้องเดินหน้าต้องสู้ ต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง คือบางอย่างเราต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุด ชีวิตที่มี อิสระคือความที่มีความคิดส่วนตัวและสรรหาสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น ไม่ว่าเราอายุมากอายุน้อยต้องรีบทำ ฉะนั้นการพูด เป็นสิ่งสำคัญ การฟังเป็นสิ่งสำคัญ และการทำจิตใจของเรา บางทีเราไม่ต้องพูดอะไรมาก ทำหน้าที่เราให้มีสติปฏิบัติ เรียนรู้ไป ให้เกิดความเข้าใจตามพื้นฐานของในชีวิตประจำวัน เพราะเราว่าเช็คว่าแต่ละเดือนแต่ละปีชีวิตเรานั้นมีการพัฒนาในทางทิศทางใด ทำไมจิตใจเราไม่สงบหรือไม่มีความสุขเท่าที่ควร บางทีเราก็จะมีความสงบมีความสุขอันยิ่งใหญ่ของความเป็นมนุษย์การอยู่ชีวิตประจำวัน ไม่ต้องระหวาดระแวง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล แม้แต่เจ็บเวทนาหรือการแก่ชราเราก็เป็นความปกติ ถ้าเราทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต บางทีชีวิตเราก็อาจจะปลีกตัว จากชุมชนเสาะแสวงหาความสงบ ฉะนั้นที่เท่าเราก็สถานที่ เราที่จะปฏิบัติธรรมได้มีใจสงบได้ก็ต้องสัปปายะที่สงบที่เหมาะสมมีพรรคมีพวกเพื่อนที่ สนทนาธรรมที่มีการสนใจในหลักธรรม พูดไปแล้วก็จะมีเรื่องหลักธรรมเข้ามาและความคิดเห็นแต่ละคนแต่ละท่าน เราก็มีความเดินไปข้างหน้ามีความที่ดีมากขึ้น ถ้าเราอยู่กับสังคมเหมือนเราชอบวิเวกชอบปฏิบัติธรรม สรรหาธรรมะของพระเจ้าเกิดขึ้นในสติปัญญา บางทีเราไปนั่งกับบุคคลหรือชุมชนสิ่งแวดล้อมไม่ดี แล้วก็จิตใจก็วอกแวกฟุ้งซ่าน เรียกว่านิวรณ์ครอบงำไป นั่นเรียกว่านิวรณ์คือมากามฉันทะ พยาบาททินมิทะ อุทธัจจะวิจิกิจฉา คือความสงสัยความเลความฟุ้งซ่าน บางทีจิตเรามาอยู่ตัวนี้มันก็ฟุ้งซ่านเกาะไปที่บ้านก็มี ฉะนั้นจำเป็นทำไมถึงว่าเราอยู่ตัว จิตเราก็ให้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ตรงนี้จิตไปที่อื่นเหมือนกับเราตายทั้งเป็น เพราะจิตไม่ได้อยู่กับตัวเรา ฉะนั้น จำเป็นที่เราต้องอาศัยเวลาหรือการเวลาที่มันผ่านไป ทำไงจิตใจเราก็จะอยู่เป็นที่คิดแล้วจะอยู่กับมีสติ เกิดบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ ดังนั้นผลเราคนสันแสงสว่างหาหลักธรรมนั้นก็ต้องอาศัยการเรียนรู้การประสบการณ์ของดำเนินชีวิต ถ้าเราอยู่กับเป็นที่อาจจะที่แบบนี้มันก็อยู่ที่บ้านเราก็คุ้นเคยกับชีวิตประจำวันเสียงโน้นมารบกวนบ้างนั่นนี้ การได้ยินได้ฟังตาหูจมูกลิ้นมันก็ทำให้จิตใจเรานั้นหวั่นไหวไป ก็สิ่งที่ได้มาวันหนึ่งก็ไม่ได้อะไรผ่านไป ฉะนั้นเรา มีโอกาสก็ต้องรีบหารีบแสวงหา เพราะชีวันเมื่อแต่ทุกวันบางคนที่เข้ามาวัดบางที อยู่ๆดีมีญาติมีพี่น้องตายโดย ไม่มีอาการ รู้ล่วงหน้าว่าจะบุคคลนั้นจะตาย บางทีก็เส้นเลือดในสมองตีบเดินไปเดินมาก็ล้มตาย ทั้งที่อายุเขาก็ไม่มาก เพราะความตายนั้นมันเหมือนเงาตามตัว ฉะนั้นเราก็อย่าประมาท มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องรีบทำไว้ ทำให้ใจสบายๆ อยู่ตรงไหนอยู่กับบ้านก็มีความสุข อยู่กับลูกหลานก็ทำให้จิตใจเรามีความสุข อยู่กับหมู่มาก อยู่กับตรงไหนการงานทำ มีเครื่องอยู่เป็นที่ มีที่ปกติไม่ฟุ้งซ่านเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะทำไปข้างหน้าก็จะเดิน จะทำอะไรก็ดี เพราะที่เราทำใจไม่สงบ เพราะอาจจะจิตใจเรานั้นไปแบกหามเกินไป แบกทุกข์แต่ไม่รู้ว่าชีวิตเรานั้นมากน้อยขนาดไหนมันผ่านไปแล้ว มัวแต่คิดไปฟุ้งซ่านไปก็ชีวิตเราก็หมดไป เหมือนเราขึ้นต้นไม้ขึ้นไปขึ้นมามองดูข้างล่างมันเสียวสูง ทั้งที่เราไม่มีอะไรป้องกันได้ ชีวิตเราเหมือนกันก็หมดไปทุกวันทุกวัน แต่ถ้าเราบุคคลไหนเข้ามาปฏิบัติธรรม ถึงว่าหมดไปชีวิตเราก็มีความสุข ในชีวิตประจำวันมีอะไรกำลังใจมีรางวัลให้แก่ชีวิตของเรา คือเราไม่ต้องมีใครมายกย่อง แต่เรายกย่องตัวเรา สิ่งไหนที่ต้องทำต้องรีบทำไปให้ดี สิ่งไหนที่ควร พัฒนาจิตใจในทางที่ทางพระพุทธศาสนา คือเรามีหนทางที่จะปฏิบัติธรรมให้พ้นจากทุกข์ได้ ต้องอาศัยการ ปฏิบัติธรรมจิตใจมีสมาธิแล้วก็มีสติปัญญารอบรู้แต่ละวันแต่ละโอกาสแต่ละดี ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ การพัฒนาการสงบนั้นก็เกิดขึ้นได้ เมื่อสงบแล้วปัญญาก็เกิดขึ้น สามารถหาทางออกในชีวิตประจำวัน มองทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต่างอะไรกับเราเกิดแก่เก็บตายตั้งขึ้น ตั้งอยู่ในที่สุดก็สลายไปไม่ช้าไม่นานก็ต่างคนต่างจากกันไป แต่ถ้าเราเอาชีวิตที่อยู่ในใบโลกนี้ก็ให้เกิดประโยชน์ที่สุด มีอะไรที่แก้ไขปรับปรุง ก็ต้องรีบแก้ไขปรับปรุง เมื่อเราตายไปแล้วจะกลับมาแก้ไขใหม่ก็ไม่ได้ หมดโอกาส เหมือนเรามีพี่มีน้องญาติพ พี่น้องดูแลกันมีเมตตาซึ่งกันและกัน เวลาเราเขาจากไปเราไม่ต้องกังวลหรือเราทำหน้าที่ความเป็นมนุษย์ความเป็นญาติก็สมบูรณ์แบบ บางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกัน แสดงการไม่พอใจไม่นานคนนั้นก็จากไปเราก็คิดภายหลังมันเราก็แก้ไขไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องมีปรับปรุงแก้ไขทุกวัน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเรามีโอกาสก็มาได้ มาคนเดียวก็พาพวกมาด้วยเพื่อน เวลาไปไหนก็มีกลุ่ม เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ต้องจำเป็นว่าหรือวันสำคัญช่วงไหนก็ทำได้ เพราะรีบเร่งจิตใจเราก็จะดี เพราะเราทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้จากการฟังได้ยินและปฏิบัติ เพราะการฟังฟังได้พูดได้แต่การทำนี่มันยาก อันนั้นพูดได้ทั้งวันทั้งคืน แต่คนที่จะมานั่งปฏิบัติเรียนรู้ชีวิตประจำวันรู้จิตเราดูจิตเรานั้นมันหาได้ยาก เพราะจิตเราไม่ค่อยอยู่ในใจเรามันออกไปข้างนอก ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องข่มจิตข่มใจ หาวิธีการนั่นหรือว่าการฟังบางทีเราอาจจะพระเทศเราอาจจะเคยฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มามากแล้วแต่เราต้องมาดูจิตเราชอบแบบไหน เราก็ทำเมื่อทำไปแล้วเกิดประโยชน์ ส่วนนั้นก็ต่อยอดไป เมื่อเราเคยภาวนานั่งแบบไหนก็ใช้ความระยะหนึ่งจิตใจก็เข้ารูปเข้ารอย เพราะเรามีพื้นฐานแล้ว นั่นเรียกว่าจิตก็ไม่ออกไปนอกไม่ได้ยินเสียงถ้าจิตสงบแล้วแม้แต่เขาพูดพระเทศก็ไม่ได้ยิน เพราะจิตไม่รับรู้จิตละเอียดไปก็มีความสุข นั้นเราถ้าปฏิบัติธรรมจิตถึงอัปปนาสมาธิจิตละเอียดก็มีความสุขในระดับหนึ่งไป ก็เกิดความจะภาคภูมิใจ แต่ถ้าเราปฏิบัติกี่ปีกี่แล้วจิตใจยังไม่อยู่กับที่กับทาง ก็น่าจะรีบเร่ง เพราะชีวิตมันหมดไปทุกวัน เพราะโอกาสที่เรามีแล้วแต่เราไม่เอาโอกาสนี้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา นั้นให้ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาเสียสละปฏิบัติวันมาฆบูชาวันพุทธศาสนา แม้แต่ทำใจเลื่อมใสพุทธศาสนา เราก็ได้บุญระดับหนึ่ง เข้ามารักษาศีลปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ งดเว้นจากสิ่งต่างๆ จิตใจก็อยู่ในวัดในวาไม่ค่อยออกฟุ้งซ่าน ไม่วิตกกังวล เราก็ได้บุญเพิ่มพูนมากๆขึ้น ก็ทำไปบ่อยๆ ทำเยอะๆ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดี หลักธรรมที่ไม่เกิดขึ้นในจิตใจก็จะเกิดได้ เพราะเราอาศัยความเพียรนั้น นั้นอาตมาภาพก็อำนวยพร คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทั้งหลายที่รู้ว่าชีวิตเรามันมีความหมายมีสำคัญ การปฏิบัติธรรม เราเกิดมาอาจจะอายุ 20 30 40 ปฏิบัติยังจิตยังไม่เคยสงบ แค่งูแลบลิ้นก็ยังไม่เคย บางคนก็ไม่เคยมารักษาปฏิบัติธรรม นั่งกรรมฐานปลีกวิเวกก็ต้องรีบทำ เมื่อปลีกไปเรื่อยๆจิตเราก็ถึงธรรม ธรรมก็ถึงเรา จิตใจเราก็มีความสงบความสุขจะทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้า เพราะเรามีหลักใจหลักธรรมประจำจิตชีวิตของเราจะอยู่ตรงไหนก็ไม่วุ่นวาย ปล่อยวางมีความสุข เพราะเราต้องการแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากกาย วาจาและจิตใจ กายเราไม่ไปเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราก็เป็นบุญทางกายทางวาจา เราก็พูดแต่สิ่งดีๆเป็นสิริมงคล ไม่เบียดเบียน ไม่พูดกระทบกระทั่งให้บุคคลนั้นเสียใจ เพราะได้ยินคำพูด ไม่อิจฉาริษยานินใคร ก็ดีทางวาจา จิตใจเราระลึกถึงแต่เป็นบุญเป็นกุศล บุญที่เราเคยสร้างมาแล้ว ว่างๆก็คิดถึงย้อนไป สิ่งนั้นเราก็เคยทำมาแล้ว สิ่งนี้ก็ได้เคยทำมาเป็น ถ้ารวมแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยให้เรานั้น มีพลัง จิตเรามีพลังก็มีกระแส เขาว่ากระแสจิตมันเกิดจากพลัง เหมือนกับเขาพัดน้ำให้เป็นพลังของกระแสไฟฟ้า มันก็เป็นพลัง จิตเราเหมือนกัน ถ้านั่งสมาธิบ่อยๆเกิดพลัง พลังมากเมื่อคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งที่ไม่พอได้มันก็ได้ เพราะด้วยอำนาจของจิตพลังจิตนี้ถ้าเราจนถึงสามารถบรรลุธรรมมรรคผลนิพพาน เพราะการอาศัยจิตตัวเดียวทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจ ถ้าใจทำดีทุกอย่างก็ดี ถ้าใจไม่ดี ทำอะไรก็วุ่นวายสับสน ไม่รู้ต้นปลายต้นเหตุก็